ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ กระดุมแล้วก็ แม่เหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระดุมขายาวนะคะทุกคน ขายาวก็คือหัว 13 มิลนะคะ ขายาว 12 มิลนั่นเองนะคะ จะเป็นกระดุมเบอร์ใหญ่ 1 กล่องนี่จะมี 1,000 ชุดนะคะ 1 กล่องมี 1,000 ชุด 1 กล่องจะมี 1,000 ชุด แต่เราทำเป็นถุงเล็กให้อยู่นะ ถุงละ 50 ชุดนะคะ ถุงหนึ่ง50 ชุดนั่นเองนะคะ เราทำเป็นถุงเล็กให้อยู่สำหรับใครที่ไม่อยากได้ถุงใหญ่ ถุงเล็กสุดคือ 50 นะคะ 50 เม็ด ไม่ได้ทำเล็กกว่านั้นแล้วนะ ตัวนี้คือเป็นขาสั้น ขาสั้นนี่เราสั่งมาสำหรับตอกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อุปกรณ์อย่างเช่นตัวปิดปากกระเป๋าตัว อุปกรณ์อื่นๆนะคะ นี่จะเป็นขาสั้น ถ้าใครอยากได้ขาสั้นให้ระบุมานะคะว่า ต้องการ กระดุม 13 มิลขาสั้น ถ้าใครอยากได้ขายาวก็ 13 มิลขายาว ปกติเราใช้ตอกหูกระเป๋าเราจะใช้เป็นขายาวนะคะ ตอกหูกระเป๋าเราจะใช้เป็นขายาว ตอกอุปกรณ์นะคะ เราจะใช้เป็น ขาสั้น นี่กระดุมขายาวเรามา3กล่อง กระดุมขาสั้นเรามา1กล่องนะคะ เพราะว่าที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้เราใช้ตอกหูกระเป๋าเราจะใช้เป็นขนาด 13 มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ตอกกระดุมนะคะทุกคน ชุดหนึ่งนะคะจะมี3อย่างด้วยกัน ก็คือ 1 ตัวเจาะ นี่ตัวเจาะ อาทิตย์ละ 6 ชิ้น อาทิตย์ละ 12 ชิ้นนะคะ ที่สั่งมาก็คือมาทุกอาทิตย์นะคะ ก็หมดทุกอาทิตย์เหมือนกันนะ นี่ สำหรับ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ 8 นะคะ ทุกคนของใหม่เอี่ยมเลยนะเพิ่งมาบางคนบอกว่าเห็นสีดำลอกๆ คิดว่าเป็นของเก่าหาของเก่าให้แน่ๆเลย ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้มาใหม่นะคะ สีดำที่เห็นอยู่คือเขาเคลือบนะคะ เคลือบไม่ให้ขึ้นสนิมนั่นเองนะทุกคนไม่ให้ขึ้นสนิมง่ายเนาะ ไม่ให้ขึ้นสนิมง่ายนั่นเองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแผ่นรองนะคะ แผ่นรองนี่คือเคลือบไม่ได้ เพราะว่าเราลองตอกอยู่ตลอดเวลาทุกคน ลองตอกตอกตอกยังไงมันก็ต้อง ลอกออกอยู่แล้ว แต่อันเนี้ย ที่เขาเคลือบก็เพราะว่ามือเราจับตรงนี้แต่ตอกอ่ะ เราตอกตรงนี้ตรงหัวเราใช้ค้อนตอกตรงนี้ แต่ว่าค้อนไม่มีนะทุกคน นี่อันนี้ตัวครอบตอกนะคะ เป็นเบอร์ 13 มีเบอร์เดียวนะทุกคนสำหรับใครใช้กระดุมเล็กก็สามารถ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ เป็นครอบตอกนะคะ เบอร์ 13 ถ้ารับ 1 เซตนะคะ 1 เซตก็จะมี 3 ชิ้นนี้ 3 อย่างนี้ก็คือครอบตอก 1 ตัว ตัวเจาะ 1 ตัว แล้วก็แผ่นรองนะคะ 1 ชิ้น นี่ชุดหนึ่งจะได้ 3 อย่างนะคะสำหรับชุดครอบตอกนะคะ ตอกหูกระเป๋านั่นเองนะคะ ของเราก็ใช้มา 6 ปีแล้วนะทุกคน ก็คือใช้ตัวเดียวมา 6 ปีแล้วของเราก็จะเหลือประมาณ เท่านี้นะคะ ก็จะเหลือไม่ยาว เราใช้มา 6 ปีเนาะ มันก็จะแบบว่า พันม้ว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 นเหล็กมันก็จะม้วนลงมาเรื่อย เพราะว่าเราย้ำเราตอกเนาะ ก็จะม้วนม้วนม้วนลงเรื่อยๆ ใช้งานแบบว่า คุ้มค่ามาก ตัวเจาะ แต่ตัวเจาะได้เปลี่ยนใหม่อยู่อันนึงนะคะ เพราะว่า เด็กๆเอาไปเล่นทุกคนแล้วทำหาย ก็เลยได้เปลี่ยน1อันนะคะ เด็กๆไปเล่นแล้วทำหาย อันนี้คือกล่องมาแบบสภาพแบบ ไอ้นี่มากเลย เละมากเลย แต่ไม่เป็นไรของข้างในสภาพดีนะคะ เอามีแตกด้วย มี กระดุมแตกด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกะใช้งานเหมือนเดิม นี่ อันนี้จะเป็นแม่เหล็กของเรานะคะ1กล่อง ถ้าใครสั่ง1กล่องเราก็จะเปลี่ยนกล่องให้นะทุกคน <laughs> เพราะว่ากล่องเขามาแบบสภาพแบบว่า เละตุ้มเป๊ะ ถ้าใครไม่อยากได้ยกกล่องก็ได้นะ1กล่องมี 1,000 มี100ชุดจะเป็น 1,000 ละ1กล่องจะมี100นะคะ1กล่องจะมี100ชุดนะคะ ที่เราเรียกเป็นชุดเพราะว่า อุปกรณ์ของเขานะคะ ในหนึ่งชุดใน1เซตก็จะมี4ชิ้นแบบนี้ นี่ นะคะทำไมเราถึงเรียกเป็นชุด ก็คือชุดหนึ่ง ก็จะมี4ชิ้น1 2 3 4แบบนี้ นะคะคือ1ชุดนะคะ ใครไม่อยากได้แบบยกกล่องอยากได้เป็น1ชุด2ชุด3ชุดก็ได้เหมือนกัน ส่งเหมือนกันนะคะ1ชุด2ชุด3ชุดก็ได้4ชุด5ชุดแล้วแต่จะระบุมาเลยนะคะถ้าใครอยากได้ยกกล่องก็ยกกล่องก็จะคุ้มกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูหูกระเป๋ากันเลย รอบนี้ให้คุณแม่จดนะคะทุกคนให้คุณแม่จดแล้วก็ สั่งของให้นะรอบนี้ มาดูหูกระเป๋ากันมาลุ้นหูกระเป๋ากันว่าเราจะได้ของมา ครบไหมหรือลูกค้าต้องรออีกนะคะเพราะว่าลูกค้าตอนนี้กำลังรอหูกระเป๋าอยู่เลยนะคะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะรอบนี้ไม่มี40เซนติเมตรมานะคะจะมี50เซนติเมตรอย่างเดียวเลย ขออนุญาตแหกถุงเลยแล้วกัน แหกถุงเลยสำหรับใครนะคะที่อยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0930532316 ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหูกระเป๋าของเรานะคะ ก็จะมีหูบัวกับหูแฟชั่นนะคะ นี่หูบัวมีสีไหนบ้าง สีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีครีมบอกเลยนะคะว่าหูกระเป๋าสีของหูกระเป๋ากับสีของเส้นพลาสติกนะคะ บางสีจะไม่ตรงกัน เช่นสีครีม หูกระเป๋านะคะ จะเป็นครีมแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นพลาสติกจะเป็นครีมนม จะเป็นสียังไงล่ะ จะเป็นสีงาช้างอ่ะทุกคน มันคนละสีกันเนาะ แต่ว่าถามว่าใส่กันได้ไหม ใส่กันได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกระเป๋าที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สีของเขาให้ตรงเป๊ะๆเลยก็ได้นะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ หูบัว 50 เซนติเมตร ตัวนี้จะเป็น หูกระเป๋า สีดำนะคะ หนังยางหลุดแล้วทุกคน สีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ เราสั่งมาอย่างละ สีละ 6 คู่นะทุกคนรอบนี้สีละ 6 คู่ ตัวนี้จะเป็นสีหวายนะคะ สีหวาย สีเทา คิดว่า น่าจะหมดนะคะ เพราะว่า วันนี้มีลูกค้าสั่งจองมาสีละ 6 คู่ แต่ไม่รู้ลูกค้าจะได้สีไหนบ้างนะคะ เพราะว่า นี่ ลูกค้าสั่งมา หลายสีมากเลยนะคะ เราต้องดู อันนี้สีม่วงเข้มกับสีม่วงอ่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฟชั่นนะคะ หูแฟชั่นเขาจะมีห่วงแบบนี้นี่ เวลาเราใส่หูแฟชั่นแล้ว เขาจะสามารถพับขึ้นพับลงได้ จะไม่ตั้งอยู่ทรงเหมือนหูบัวนะคะนะเห็นไหมตัวนั้นจะเป็นหูบัว คือเวลาที่เราใส่เสร็จแล้วเขาก็จะตั้ง อยู่ทรงเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ หูแฟชั่น เขาจะแบบว่าสามารถพับขึ้นพับลงได้นั่นเองนะ สีดำนะคะ สีส้ม สีฟ้านะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็ จะเป็นสีขาว สีครีม แทนสีอื่นๆก็ยังมีอยู่นะคะ สีน้ำเงิน สีเขียวตอง สีเขียวสด สีเขียวขี้ม้า สีชมพู สีบานเย็นนะคะ สีแดง สีน้ำตาล สีแทน สีเทา อะไรพวกนี้ค่ะ น้ำตาลแดง ก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้อุปกรณ์นะคะ ของเราไม่ว่าจะเป็นหูกระเป๋ากระดุมชุดแม่เหล็กชุดครอบตอก สายเปีย สายยางกระดุมชุด หูกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามมากันได้เลยนะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์ตามเบอร์โทรนะคะ 0930532316 ใครสนใจหรือสะดวกทักเป็น Facebook ก็ได้ตะกร้าสานบ้านนา พิมพ์คำว่าตะกร้าสานบ้านนา รูปโปรไฟล์ของ Facebook ก็จะเป็นตะกร้านะคะ หลายๆหลายๆสีนะคะ หลายๆใบเรียงกันอยู่นะคะ ทักมากันได้เลยนะคะ ทักเข้ามานะ เดี๋ยวแม่บางวันบางครั้งบางรอบนะคะ แม่ค้าอาจจะตอบแชทช้าบ้างนะคะ ก็ ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ แต่ก็ยังไงก็ตอบหมดทุกคนแน่นอนนะคะ บางวันก็ ตอบถึงดึกนะคะ บางวันก็เข้านอนเร็วก็แล้วแต่วันเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงก็มาตอบทุก คนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไว้จะมาอัปเดตตัวไหนกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า